เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้มาใน mod พิเศษของ Garcello นะฮะ นั่นก็คือ mod Corrupted Garcello นั่นเองครับมันก็มีเนื้อเรื่องที่แปลกเปลี่ยนไปนะฮะ แล้วก็มีเพลงที่เปลี่ยนไปหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พี่รู้แต่ว่าเนื้อเรื่องมันมีเปลี่ยนแล้ว <laughs> เฮ้ย ดูดิขนาด intro ด้านหลังยังเปลี่ยนเลยนะ ข้างหลังมีตัว Corrupted สิง Garcello อยู่นะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะ ขอกำลังใจทุกคนด้วยการกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวพี่ไปลุยกันเลยนะ แล้วก็สำหรับการออกเสียง Garcello นะฮะสำหรับพี่ถนัดการออกเสียงว่า Garcello นะฮะสำหรับน้องบางคนอาจจะถนัดว่า Garcello นะฮะ อันนี้ตามที่แต่ถนัดเลยนะฮะ เดี๋ยวพี่จะเล่นระดับ hard ให้ดูนะครับมา Garcello ได้ยินเสียงบางสิ่งบางอย่างมาจากสถานที่ที่ไม่รู้จักนะครับ เอ้ย น่ากลัว บับ
ขอกินสมองหน่อย
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย นายเป็นใครอ่ะ แล้วนายโผล่มาจากที่ไหนกัน
บาบ
ฉันไม่เข้าใจนายเลย นายพูดอะไรฮะ
บิโปขอกินสมองหน่อย
โอ้ย เจ็บคอ เอ้ย นายโอเคหรือเปล่าฮะ เจ้าตัวน้อย
เบบปบ
<laughs> เจ็บคอแล้ว นายดูแย่มากเลยนะ ฉันจะพยายามจะช่วยนายแล้วกัน ว่าแต่นายสวมชุดอะไรฮะ มันคือผ้าคลุมสีดำงั้นเหรอ ยังไงก็ตามนะ เรามาเริ่ม rap battle กันเถอะ เพราะว่าเกมนี้มันคือเกมแรปอะนะ <laughs> อย่างน้อย เดี๋ยวฉันจะช่วยนายซะหน่อยนะ เจ้าตัวน้อย
บีบ
<laughs> เอาฮานะ เฮ้ย ด้านหลังมีไอ้นี่ด้วย ปีศาจเลมอน Girlfriend คอน่ากลัว <laughs> เอ้ย เพลงไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ หลักๆก็เปลี่ยนฉากเปลี่ยนในเรื่องนะ ถือว่ามาฟังเพลงกันแก้คิดถึง Garcello แล้วกันนะครับ เอ้ย ไอคอนด้านล่างก็เจ๋ง เพลงเพราะเนอะ ฟังกี่รอบก็ชอบ คอ Girlfriend น่ากลัว มันแบบ เขาทำได้ดีนะ ดูแล้วแบบให้อารมณ์แบบแกลกๆแกลกๆ ฟันนี่เหมือนปีศาจเลมอนเดมอนเลย มาเลย
Garcello ถ้านายยังไม่เลิกบุหรี่เราจะกัดคอนายแล้วนะ
เล่นพลาดเยอะหน่อยนะฮะ <laughs> ไม่คืนไม่ได้นอน เฮ้ย Garcello เปลี่ยนชุดเป็นสีดำแล้วนะ เจ้าตัวน้อย นายดูแย่มากเลยนะ ฉันสัญญานะฉันจะพยายามช่วยนายมากขึ้น สกิป ฉันรู้สึกแปลกๆมากเลยตอนนี้เหมือนตอนนี้หน้าอกของฉันเจ็บมาก แล้วทำไมฉันถึงมีสีดำที่ตัวฉันด้วยเนี่ยฮะทำไมเกิดอะไรขึ้น
ปีบแพร่เชื้อไปแล้ว
ฉันจะยังไม่ยอมแพ้หรอกนะเรามาลุยกันต่อเถอะฮะเจ้าตัวน้อย ปีบ <laughs> เป็นเสียงบีบยาวๆอย่างนี้นะโอ๊ย อีกสักเพลงหนึ่งคงไม่เป็นไรเนาะ ใช่ไหม <laughs> ตัดบทสนทนาเหมือนเดิมด้วยนะ <laughs> เอ้ย เนื้อเรื่องเปลี่ยนไปนะครับ แต่เพลงนี้เพลงเดิม แต่เพลงเดิมเขาว่าเพราะอยู่แล้วอะเนาะ เล็กๆมองคอ girlfriend ไอคอนด้านล่างก็น่ากลัวน่ากลัว อยากรู้แล้วว่าตอนสุดท้ายเพลงสุดท้าย Garcello จะเป็นยังไง นะ น่าสนใจ อกอัก มาเลย เพลงเพลินมากเลยนะ มาเลย มาว่ะได้แล้วได้แล้ว โอ้ยไม่ได้ดู เมื่อแต่ดูคอ girlfriend เมื่อกี้ แหม เอ้ยไอสีชมพูด้วย Garcello ตัวดำแล้วนะ เอ้ยทุกคนดูศพ Garcello ด้านหลังดิ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเสียงพวกเรา นายทำอะไรฉันฮะ
บ๊อบบี้แพ้เชื้อสำเร็จแล้ว
โอ้ยแต่ฉันคิดว่ามันไม่ใช่ความผิดของนายนะเพราะว่านายคงไม่รู้สึกตัวนะว่านายกำลังทำอะไรอยู่โอ้ Garcello คนดีมากแล้วก็นายลองดูนั่นสิ ฉันคิดว่าฉัน คงทำเกินตัวไปใช่ไหมฮะ โอเค ว่าแต่ทำไมร่างกายฉันถึงปกคลุมไปด้วยเสื้อคลุมของเธอฮะ แล้วอีกอย่างเสื้อคลุมนี้มันเจ็บมากเลย ฉันไม่สามารถอยู่ในร่างนี้ได้นานนะแต่ว่าถึงแม้ว่าเวลาของเราจะสั้นก็ตาม ฉันจะพยายามช่วยนายต่อไปรู้ไหม โอ้ย Garcello น่ารักจัง Garcello ที่เป็นศพมันเป็นหน้าแบบ corrupted ด้วยนะ <laughs> น่ากลัว แอบหลอนนะเนี่ยตรงศพอะ และฉากชมพูชมพู เอ้ยเขาไม่ได้เปลี่ยนเพลงนะแต่เขาเปลี่ยนแบบคีย์ เหมือนคีย์มันต่ำลงนะ <laughs> เออเข้าใจทำ เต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  มาเลย Garcello ภาคนี้ก็ยังเป็นคนดีเหมือนเดิมนะฮะน่ารักมาก เขาเข้าใจแต่งในเรื่องไง ตื่นเต้นอยากเห็นร่างสุดท้าย
Tight bars, little man.
<laughs> ยังพูดเหมือนเดิมนะไทยบาร์สลิทแมน <laughs> ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับเพลงที่3นะครับ เอ้ย Garcello โอ้ย เฮ้ยร่างสุดท้าย โอ้ยน่ากลัว ฮะ เพื่อนเกิดอะไรขึ้นกับปากของฉันเนี่ย ใช่เกิดอะไรขึ้นกับปากไหนเนี่ย <laughs> เอ้ยน่ากลัว ฉันขอโทษนะที่ฉันตายไปอ่ะ ยกโทษให้ฉันเถอะนะที่ฉันไม่สามารถช่วยนายได้อ่ะโอ้ยยังห่วงช่วย Boyfriend อยู่นะน่ารักมากเลย ฉันไม่แม้กระทั่งที่จะสามารถช่วยตัวเองได้แล้วตอนนี้ อ่ะใช่ละเจ้าตัวน้อยเวลาของฉันที่นี่ใกล้จะหมดลงแล้วล่ะ แล้วก็ได้โปรดนะอย่าไปแพร่เชื้อใส่ใครอีกนะรู้ไหมอยู่ห่างๆคนอื่นเข้าไว้ <laughs> ยังอุตส่าห์ห่วงคนอื่นอยู่นะดูปาก Garcello ดิทุกคนกระดิกด้วย <laughs> เอ้ยเขาก็ทำดีนะครับ เอ้ยทำเสียงต่ำลงไปอีกด้วย เราให้ Boyfriend Corrupted ส่งวิญญาณ Garcello Corrupted นะฮะ แต่เขาแต่งเนื้อเรื่องได้น่ารักมากเลยนะ คือ Garcello เขาจะไปแล้วยังห่วงคนอื่นอีกยังห่วง Boyfriend ด้วยนะ อย่าไปแพร่เชื้อใส่คนอื่นอีกนะลูกอะไรอย่างงี้ เอาล่ะ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับวี Garcello นะฮะ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนชอบกันไหมฮะ สำหรับพี่มองว่าถือว่าเป็นเวอร์ชัน Corrupted ที่ ทำค่อนข้างดีนะฮะ พี่ชอบนะทำใช้ได้เลยล่ะ เนื้อเรื่องที่เปลี่ยนไปแล้วก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็นสุภาพบุรุษของ Garcello เหมือนเดิมนะฮะ ถึงแม้เขาจะติดบุหรี่นะครับ แต่ก็เป็นคนดีเหมือนเดิมนะ ถือว่ามาเล่นให้หายคิดถึงกันนะครับ แล้วก็ได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆของเวอร์ชัน Corrupted นะฮะก่อนที่เราจะจากกันนะครับ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พลขอลาทุกคนไปก่อนนะฮะ ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ กินช้อนร้อนกลางล้างมือด้วยนะฮะล้อเล่นนะฮะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบายครับ